เฮ้ยท่านผู้ชมเอาแล้วเอาแล้ว ฮะฮะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วท่านผู้ชมผมมาตั้งกล้องตอนกลางคืนนะครับผมเนี่ยหลังนี้ลั่นนะครับผมหลังนี้ลั่นหลังนี้ไม่ลั่นนะฮะนี่นี่เลยผมนี่ฮะช่างตั้งตอนกลางคืนไม่ลั่นนะครับผมเนี่ยฮะหลังกล้องตัวที่หนึ่งเนาะกล้องตัวที่สองอยู่นู่นนะฮะอ่ะเราลองดูด้วยกันมันลั่นมันมีตัวไหมท่านผู้ชมเนี่ยลองดูฮะลั่นฟาวหรือเปล่าหรือว่าอะไรท่านผู้ชมเนี่ยฮะลุ้นกันเลยท่านผู้ชมอ่ะลองดูท่านผู้ชม หลังนี้ยังไม่เคยลั่นนะครับผมเนี่ยเข้ากลางวันมีตัวมาเข้ากลางวันเฉยท่านผู้ชมมีตัวเข้าหรือไม่เข้านะฮะลองดูฮะ เนี่ยมีไหม อะไรเงียบๆครับท่านผู้ชม ต้องลุ้นนะท่านผู้ชมเนี่ยฮะมีตัวมีตัวนะเดี๋ยวขอเขย่าดูก่อนนะ เดี๋ยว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  เขย่าดูก็รู้ฮะ เงียบ เฮ้ยมีตัวนี่หว่าท่านผู้ชมเนี่ยฮะเอ้าเขย่าเมื่อกี้ผมว่าผมได้ยินเสียงมันอยู่นะนี่นี่ท่านผู้ชมมาเข้าตอนกลางคืนเฉยเลยท่านผู้ชมเนี่ยนี่นี่ท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ้าว อ่ะตัวไม่โตนะผมเนี่ย มาฮึบ นี่นี่ นี่ไง เห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ย แม่ ไม่โตเท่าไหร่นี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดินนี่นี่โอ้ยดันไงดันไงโอ้โห สะบัดยันหน้าเลยท่านผู้ชมนะ อ้าว โอเคท่านผู้ชมหลังจากที่ว่าเมื่อคืนนี้เราได้ไปหนึ่งตัวแล้วนะผมปลาช่อนฮะจุดนี้ลั่นอีกแล้วนะครับผมเนี่ยอ้าวลองดูซิ มีตัวไหมเนี่ยมีตัวไหมเนี่ยลั่นมีตัวไหมลองดูฮะตรงเนี้ยมันเป็นเวิ้งนะตรงตรงเนี้ยมันเป็นซังไม้นะผมเนี่ยปลาจะมาเลาะกันอยู่แถวนี้นะผมลองดูกัน อ้าวมีไหมมีตัวไหมฮึบฮึบ ฮึ มีตัวไหม ตัวไหมฮึบฮึบ เฮ้ยท่านผู้ชมเอาแล้วเอาแล้ว ฮะฮะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วท่านผู้ชมรู้เรื่องอยู่อย่างนี้เฮ้ยเฮ้ยดิ้นดีด้วยท่านผู้ชมเฮ้ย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 ใจเย็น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  เย็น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 เดี๋ยวจานพัง <laughs> โอ้โหดูมันดิ้นดูมันดิ้นท่านผู้ชมเฮ้ยครับปล่อยมันดิ้นไปก่อนท่านผู้ชมนะอ่านิ่งแล้วนิ่งแล้วนิ่งแล้วใช่ไหมไหนลองดูสิ ปลาอะไรจ๊ะปลาอะไรจ๊ะโอ้โหสลิดคู่เลยนั่นไงท่านผู้ชมเห็นไหมเอ่ยไอ้ฮะโอ้โหสลิดคู่นะครับผมเนี่ยเวลาเข้าก็เข้ากันเป็นคู่อย่างนี้เลยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปเข้าไปดูนะไอ้ ไอ้แจ๋วเลยท่านผู้ชมนะผมบอกแล้วว่าปลาเวลาเข้าเขาเข้าเป็นคู่กันแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยสวยงามท่านผู้ชมสนใจจัดนะครับผมเนี่ยจันดักปลารอบดักปลาตีลังสนใจทักแชทเพจช่างสายล่าได้เลยผมสวัสดีครับ